หน่วยนี้นะคะก็เราก็ยังอยู่ที่หน่วยเดิมนะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะเล่นสีน้ำกันดีกว่ายังอยู่ที่สีน้ำเหมือนเคยนะคะแล้วก็เพิ่มเติมคือการบ้านใหม่นั่นเองนะคะยังอยู่ที่หน่วยเดิมค่ะเพราะฉะนั้นสีน้ำยังใช้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ทีนี้เนี่ยครูต้องอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องการใช้สีน้ำหรือคุณสมบัติของสีน้ำนั่นเองเพราะว่าคุณครูสังเกตว่างานที่นักเรียนส่งเนี่ย คุณครูไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นภาพถ่ายเนาะแต่ครูคิดว่าน่าจะซื้อสีมาผิดแหละเพราะว่าคุณสมบัติของสีน้ำเนี่ยเขาจะมีลักษณะโปร่งแสงนะคะโปร่งแสงก็คือเป็นสีใสๆนั่นเองแต่ว่าสีที่นักเรียนจะซื้อผิดเนี่ยก็คือสีโปสเตอร์สีโปสเตอร์เนี่ยจะมีคุณสมบัติทึบแสงนะคะแต่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันคุณสมบัติการใช้คล้ายๆกันเพียงแต่สีน้ำโปร่งแสงสีโปสเตอร์ทึบแสงเท่านั้นเองค่ะที่มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ใช้น้ำผสมเหมือนกันอุปกรณ์ที่ใช้ก็ยังเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราทบทวนเรื่องสีน้ำไปแล้วนะว่ามันเป็นโปร่งแสงนะคะ ต่อไปก็คือวัสดุที่เราใช้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับสีน้ำกับสีโปสเตอร์ใช้วัสดุเหมือนกันเลยค่ะก็คือยังใช้สมุดวาดเขียนอยู่นะคะกระดาษวาดเขียนจานสี ถ้วยพลาสติกเพื่อที่จะเอามาล้างพู่กันนะคะแล้วก็ดินสอยางลบกับพู่กันนั่นเองนะคะและที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวสีน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูว่าครูยังไม่ได้สอนเรื่องการเก็บรักษาวัสดุแล้วก็อุปกรณ์เนาะเดี๋ยวคราวนี้ครูจะมาสอนนะคะว่าสีน้ำเนี่ยกับพู่กันเนี่ยเวลาที่เราใช้แล้วเนี่ยนะคะเราควรจะปิดฝาให้แน่นเพื่อป้องกันสีแห้งเพราะว่าสีน้ำถ้าเราเปิดฝาทิ้งไว้เนี่ย สีน้ำเขาอะจะแห้งแข็งแล้วก็ติดอยู่ในหลอดเลยแห้งไปเลยนะคะมันจะแข็งๆไปเลยแล้วก็จะบีบออกมาใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนพู่กันเนี่ยใช้เสร็จแล้วควรจะทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้นะคะแล้วก็ ซับไว้ให้แห้งเด็กๆใช้พู่กันเสร็จแล้วไม่ควรจะเอาด้ามพู่กันเนี่ย คว่ำไว้ ที่ก้นแก้วนะคะควรจะเอาด้ามลงให้ปลายพู่กันมัน ชี้ขึ้นนะคะเป็นการเก็บวิธีที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าปลายพู่กันเนี่ยจะได้ไม่งอเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างหัวข้อใหม่มาแล้วนะคะการบ้านใหม่มาแล้วเป็นหัวข้อตัวฉันนะคะเป็นเกี่ยวกับตัวฉันให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพนะคะมา1ภาพ1ภาพเท่านั้นอันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูว่าให้แค่วาดภาพของเราเพียงภาพเดียวจะเป็น ครึ่งตัวแบบนี้ก็ได้นะคะจะเป็นครึ่งตัวแบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้หรือจะเต็มตัวแบบนี้ก็ได้ในกริยาต่างๆได้หมดเลยนะคะวาดให้เกือบเต็มสมุดวาดเขียนย้ำนะคะว่าเวลาเด็กๆวาดเนี่ยควรจะ ดูขนาดสัดส่วนนิดนึง ไม่ใช่สมุดเล่มเบ้อเร่อเลยแล้วเด็กๆก็วาดมาตัวนิดเดียวแล้วจะลงสีน้ำลำบากมากนะคะ ค่อยๆทำนะคะ งานชิ้นนี้ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวจะได้มาดูผลงานกันว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่งงานที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ